สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมาสอนทำสังขยาฟักทองกันนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sun butnuch ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชอบกาวันธนบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยาถนอมผลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภาดีหมันคุณค่ะ
นี่นะคะคือส่วนผสมค่ะ มีไข่ไก่นะคะ เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ มีกะทิค่ะ มีใบเตย และมีฟักทองค่ะ
เรามาเริ่มขั้นตอนการทำสังขยากันเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือนะคะ กะทิค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก่อนขยำเราล้างมืออะไรให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขยำไปเลยนะคะ ขยำให้แบบให้เนื้อมันเข้ากันเลยค่ะ ให้ทุกอย่างมันเนียนเข้ากันนะคะ ทั้งไข่ทั้งน้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็นำสังขยาที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปกรองค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะนำฟักทองลงไปวางค่ะ หลังจากนั้นก็เติมสังขยานะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ รอให้มันสุกค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันสุกหรือยัง โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดไม้แบบนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผ่าดูเนื้อข้างในกันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของสังขยาฟักทองค่ะ